พงศาวดารเรื่อง ไทยรบพม่า พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ภาคที่สาม การสงครามเมื่อครั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี สงครามครั้งที่สี่ คราวไทยตีเมืองทวาย ปีมะแมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ เรื่องสงครามคราวนี้มีเนื้อความปรากฏในพงศาวดารพม่า ประกอบกับหนังสือพระราชพงศาวดารว่า เมื่อกองทัพไทยตีทัพพม่าที่ท่าดินแดงแตกไปในปลายปีมะเมีย พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า แล้ว พอถึงปีมะแม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกับกรมพระราชวังบวร ก็ทรงปรึกษากันให้กะเกณฑ์กองทัพมีจำนวนพล แปดหมื่น กำหนดจะเสด็จไปตีเมืองพม่า ในฤดูแล้ง ปลายปีมะแมนั้น แต่กระบวนศึกจะได้ทรงพระราชดำริเป็นอย่างไรหาปรากฏไม่ เพราะกองทัพยังไม่ทันยกไป ก็ได้ข่าวลงมาถึงกรุงเทพว่า พม่ายกกองทัพสองทัพเข้ามาตีเมืองป่าซางและเมืองนครลำปาง จึงได้โปรดให้แบ่งกำลังที่เกณฑ์ไว้ จัดเป็นกองทัพมีจำนวนพลหกหมื่นให้กรมพระราชวังบวร เสด็จขึ้นไปปราบปรามพม่าทางข้างเหนือ ดังกล่าวมาแล้วในเรื่องสงครามครั้งที่สาม ตามเชิงอรรถกล่าวว่าจำนวนพลว่าหกหมื่นตรงนี้ ว่าตามที่กล่าวในพงศาวดารพม่า ดูจะสูงเกินไป งามจะไม่เกินสามหมื่นเป็นอย่างมาก ถ้าเช่นนั้น ยอดแปดหมื่นข้างบนต้องลดลงมาเป็นห้าหมื่นเห็นว่าจะพอสมควร ครั้นกรมพระราชวังบวรเสด็จยกกองทัพไปแล้ว ทางนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็เสด็จยกกองทัพหลวงจำนวนพลสองหมื่นออกจากกรุงเทพเมื่อณวันเสาร์เดือนยี่ ขึ้นห้าค่ำเสด็จไปตีเมืองทวายในปีมะแม่นั้นเหมือนกัน ตรงนี้จะกล่าวอธิบายถึงเหตุที่ไทยคิดจะตีเมืองพม่า และเหตุใดพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงเสด็จไปตีเมืองทวายเสียก่อน อันเหตุที่ไทยคิดจะตีเมืองพม่านั้น ก็เพราะจะแก้แค้นพม่าที่ได้มาทำแก่ไทยให้ได้ความลำบากยากแค้นแสนสาหัส ความรู้สึกของไทยในสมัยนั้นเป็นอย่างไร จะเห็นได้ในกลอนเพลงยาวของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ทรงพระราชนิพนธ์เมื่อจะไปตีเมืองพม่า เพลงยาวนี้พิมพ์ไว้ในหนังสือพระราชวิจารณ์ทั้งฉบับ แต่คัดมาลงไว้ต่อไปนี้ พอให้เห็นความเป็นตัวอย่างว่า มันทำเมืองเราก่อนเท่าใด จะทดแทนมันให้หมดสิ้น มันจิตอหังกาทมิฬ จะล้างให้สิ้นอย่าสงกา และอีกตอนหนึ่ง อันกรุงรัตนอังวะครั้งนี้หรือ จักพ้นเงื้อมมืออย่าสงสัย พม่าจะมาเป็นข้าไทย จะได้ใช้สร้างกรุงอยุธยา แม้นสมดังจิตไม่ผิดหมาย จะเสี่ยงทายตามบุพเพวาสนา จะได้ชูกู้ยกนครา สมดังปรารถนาทุกสิ่งอัน ถ้าเสร็จการอังวะลงตราบใด จะพาใจเป็นสุขเกษมสัน อ้ายชาติพม่ามันอาถรรพ์ เที่ยวล้างขอบขันทุกภารา แต่ก่อนก็มิได้มีความสุข รบรุกฆ่าฟันเสียหนักหนา จนบ้านร้างเมืองเซทุกวัดวา ยับเยินเป็นป่าทุกตำบล มันไม่คิดบาปกรรมให้ลำบาก ต้องพัดพรากจากกันทุกแห่งหน มันเหล่าอาสัตว์ทรชน ครั้นนี้จะป่นเป็นธุลี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแสดงกระแสพระราชดำริ ด้วยเรื่องเพลงยาวของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทฉบับนี้ไว้ในหนังสือพระราชวิจารณ์ว่า ข้อความตามพระราชนิพนธ์นี้ ถ้าผู้อ่านพิจารณาด้วยญาณอันหยั่งลงว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่อ่านเรื่อง วงวงจักจักจะรู้สึกน้ำใจท่าน ผู้เป็นต้นตระกูลของเรา ว่ามีความอัปยศทุกข์ร้อน ลำบากยากเข็ญแค้นเคืองสักเพียงใด ความคิดเช่นนี้ ใช่ว่าจะมีแต่กรมพระราชวังบวร ย่อมมีทั่วไปในผู้มีบรรดาศักดิ์และผู้มีปัญญาในเวลานั้น ดังนี้ ตามเชิงอาจว่าทรงหมายความว่าจำพวกหนังสือเรื่องต่างๆซึ่งแต่งขึ้น พิมพ์ขายสำหรับอ่านในท้องตลาด อันมักชอบใช้ชื่อ วงหรือจักร เช่นเรื่องวงเทวราช สินสุริยวงศ์ จักรแก้วเป็นต้น แท้จริงความคิดที่อยากจะแก้แค้นพม่า คงมีมาตั้งแต่กรุงธนบุรีแล้ว แต่ในเวลานั้นไทยเพิ่งตั้งตัวใหม่ กำลังยังน้อย ก็ได้แต่ต่อสู้รักษาบ้านเมือง ครั้นถึงรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อไทยสามารถตีทัพกษัตริย์ของพม่า ให้พ่ายแพ้ไปได้ ถึงสองครั้งติดติดกัน จนพม่าครั่นคร้าม ไม่กล้ายกทัพมาอีก ก็เห็นเป็นโอกาสว่า ถึงเวลาแล้วที่ไทยควรจะตอบแทนพม่าบ้าง จึงโปรดให้เตรียมกองทัพจะยกไปตีเมืองพม่า แต่เมื่อกำลังเตรียมกองทัพยกไป เผอิญมีศึกพม่ามาตีเมืองป่าซางและเมืองนครลำปาง ต้องแบ่งกำลังไปรักษาพระราชอาณาเขตเสียเป็นอันมาก การที่จะตีพม่าก็เกิดขัดข้อง แต่จะเลิกเสียทีเดียว ก็ทรงเสียดาย จึงยกไปตีเมืองทวายแต่เมืองเดียว การที่ตีเมืองทวายครั้งนี้คงเป็นด้วยทรงพระราชดำริว่าตั้งแต่พ้นแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มา กองทัพไทยไม่ได้ยกไปตีเมืองพม่าช้านาน กว่าร้อยปี ได้รบพุ่งกับพม่าแต่บนแดนไทยตลอดมา เสียเปรียบอยู่ที่พม่ารู้ภูมิลำเนาเมืองไทยชำนาญแต่ไทยยังหารู้ภูมิลำเนาเมืองพม่าไม่ อีกประการหนึ่งถึงสมัยนี้มีพวกมอญที่ถูกพม่ากดขี่หนีเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมาก พวกมอญที่ยังอยู่ในเมืองเดิมก็อยู่โดยจำเป็นมิได้มีใจนิยมต่อพม่า ถ้าหากว่าไทยยกออกไปตีหัวเมืองในแดนพม่า ให้ปรากฏว่า ไทยอาจจะบุกรุกเข้าไปรบพม่าได้ ไม่อ่อนแอเหมือนแต่ก่อนพวกมอญทั้งปวงคงจะนิยมมาเข้ากับไทย ช่วยเป็นกำลังตีเมืองพม่าต่อไป ก็หัวเมืองขึ้นของพม่าที่สมควรจะไปตีได้ในเวลานั้น เมืองอื่นไม่เหมาะเหมือนเมืองทวายเพราะเมืองทวายอยู่ห่างลงมาข้างใต้ พม่าจะยกกองทัพเพิ่มเติม ลงรักษาเมืองไทยไม่สะดวก ถึงรีพลยกไปไม่มากนักก็เห็นพอจะทำการสำเร็จได้ ถ้าได้เมืองทวายก็คงได้เมืองตะนาวศรีและเมืองมะริดที่อยู่ต่อลงมาข้างใต้ด้วยทั้งสองเมือง จะได้เอาไว้เป็นที่มั่นสำหรับทำสงครามตีเมืองพม่าต่อไป โดยที่สุดถึงจะตีไม่ได้เมืองทวายในครั้งนั้น ก็จะได้ประโยชน์ที่รู้ภูมิลำเนาของข้าศึกไว้คิดอ่านการสงครามต่อไปข้างหน้า สันนิษฐานว่ากระแสพระราชดำริ ที่จะตีเมืองทวายคงจะเป็นเช่นกล่าวมานี้และคงจะได้ทรงปรึกษาหารือตกลงกันแต่เมื่อกรมพระราชวังบวร จะเสด็จยกกองทัพขึ้นไปทางเหนือ เพราะฉะนั้นพอกรมพระราชวังบวรเสด็จไปแล้ว ทางนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ก็เสด็จยกกองทัพหลวงไปตีเมืองทวาย กองทัพไทยที่ยกไปคราวนี้โปรดให้เจ้าพระยารัตนาพิพิธ ที่สมุหนายกเป็นทัพหน้ายกไปก่อนทัพหนึ่งแล้วให้เจ้าพระยามหาเสนาพระยายมราชเป็นกองหน้าของทัพหลวงยกไปอีกสองกอง ส่วนทัพหลวงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จเป็นจอมพลโปรดให้พระยาพระคลังเป็นเกียรติกาย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเมื่อยังดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรเป็นยกกระบัด และเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์เป็นกองหลัง รวมจำนวนพลทั้งสิ้น สองหมื่นเศษ เสด็จโดยกระบวนเรือจากกรุงเทพไปทางลำแม่น้ำไซโยกไปขึ้นบกที่เมืองท่าตะกัว ให้กองหน้าทั้งสามกองพลหมื่นเศษ ยกล่วงหน้าไปก่อนแล้วเสด็จยกกองทัพหลวงตามไปโดยลำดับ ทางที่กองทัพไทยจะยกไปเมืองทวายไปได้สองทาง ทางข้างฝ่ายใต้เดินทางด่านบ้องตี้ซึ่งทำทางโทรเลขเมื่อภายหลัง ทางนี้เมื่อข้ามเขาบรรทัดแล้วต้องเดินผ่านแดนเมืองตะนาวศรีไปก่อน แล้วจึงถึงเมืองทวาย ทางฝ่ายเหนือมีอีกทางหนึ่งเรียกว่าช่องเขาสูงข้ามเขาบรรทัดแล้วตรงเข้าเมืองทวายทีเดียว ทางนี้เป็นทางใกล้แต่เป็นทางกันดารเดินยาก กองทัพหลวงยกไปเมืองทวายครั้งนั้น ประสงค์จะไปทางใกล้ และบางทีจะคิดลัดหลีกทำเลที่พม่าจะตั้งต่อสู้ได้ถนัด จึงยกไปทางช่องเขาสูง ชรอยผู้ที่กะการทัพคราวนั้น จะไม่ทราบว่า ทางช่องเขาสูงเป็นแต่ทางสำหรับคนเดินเท้า ต่อเดินทัพไปถึงที่จะข้ามเขาบรรทัด จึงได้ปรากฏว่าเป็นทางกันดารเดินยากยิ่งนัก กล่าวไว้ในหนังสือพระราชพงศาวดารว่าเขาบรรทัดนั้นสูงชัน ช้างยังต้องเอางวงยึดต้นไม้เหนี่ยวตัวไว้ขึ้นไป ช้างบางตัวเดินพลาดพลัดตกเหวตายทั้งช้างทั้งควานขี่ก็มี ต้องปลงสรรพคับ และสิ่งของลงจากหลังช้างให้คนแบกขนข้ามไป แม้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ต้องเสด็จลงทรงพระดำเนินด้วยพระบาท อาศัยผูกราวตามต้นไม้ค่อยเหนียวพระองค์ขึ้นแต่เช้าจนเที่ยงจึงถึงยอดเขา ขาลงก็ต้องลงเช่นนั้นอีก จนถึงออกพระโอษฐ์ตรัสว่า ไม่รู้ทางเดินยากถึงเพียงนี้ พาลูกหลานมาได้ความลำบากหนักหนา ความตรงนี้เป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่า ไทยตีเมืองพม่าเมื่อรัชกาลที่หนึ่ง ยากกว่าที่พม่ามาตีเมืองไทยอย่างไร ฝ่ายพม่าที่รักษาเมืองทวายในครั้งนั้นปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารว่า กองทัพพม่าที่ยกลงมาตีหัวเมืองปักใต้ฝ่ายตะวันตกเมื่อปีมะเสง ยังตั้งอยู่ที่เมืองทวาย เกงหวุ่นแมงยีแม่ทัพจึงเป็นผู้บัญชาการต่อสู้ไทยแต่ในจดหมายเหตุของนายพันตรีไมเคิลไซม์ทูตอังกฤษที่ไปเมืองพม่าภายหลังการสงครามครั้งนี้สักห้าปี ว่าพระเจ้าปดุงตั้งอาแซวุนกี้ลงมาเป็นอุปราชครองหัวเมืองฝ่ายใต้อยู่ที่เมืองเมาะตะมะในเวลานั้น อาแซวุนกี้ลงมาเป็นแม่ทัพต่อสู้รักษาเมืองทวาย แต่ความที่กล่าวนี้น่าสงสัยอยู่ด้วยเมื่ออาแซวุนกี้มาตีเมืองพิษณุโลกเมื่อปีมาแมพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยสิบแปด บอกว่าอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ถ้ามารบคราวรักษาเมืองทวาย ในปีมะแม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ นี้ อายุถึง แปดสิบสี่ ปี เห็นจะแก่เกินการนัก วิธีที่พม่าต่อสู้ไทยครั้งนี้ ในหนังสือพระราชพงศาวดารว่า พม่าให้กองทัพมาตั้งสกัดสามแห่ง คือให้นัดมิแลง ถือพลสามพัน มาตั้งสกัดที่ด่านวังปอ เข้าใจว่าตรงช่องที่จะลงไปจากเขาบรรทัดแห่งหนึ่ง อีกกองหนึ่ง ใครเป็นแม่ทัพหาปรากฏชื่อไม่ จำนวนพลหนึ่งพัน ตั้งรักษาเมืองกะลิอ่อง ทำนองจะเป็นกองหนุนของกองรักษาด่านวังปออีกกองหนึ่ง ตัวพระยาทวายถือพลสี่พัน มาตั้งสกัดทางในท้องทุ่ง ที่จะเดินจากเมืองกะลิอ่อง ไปเมืองทวาย ตรงนี้ตั้งค่ายหลายค่าย ชักปีกกาถึงกันมั่นคง ส่วนตัวพม่าแม่ทัพใหญ่นั้น ตั้งรักษาอยู่ที่เมืองทวาย ฝ่ายกองทัพไทยเดินข้ามเขาลงไป พระยาสุรเสนา พระยามหาอำมาตย์ กองหน้าของเจ้าพระยารัตนาพิพิธ ถือพลห้าพัน ยกไปถึงด่านวังปอ เมื่อณวันเสาร์เดือนสาม ขึ้นเก้าค่ำ ก็เข้าตีค่ายพม่า รบพุ่งกันเป็นสามารถ พระยาสุรเสนา พระยาสมบัติบานตายในที่รบ ยังไม่ได้ค่ายพม่า สู้รบติดพันกันอยู่ เจ้าพระยารัตนาพิพิธ เจ้าพระยามหาเสนา ยกลงไปถึง เมื่อณวันอาทิตย์ เดือนสาม แรมสิบค่ำ จึงพร้อมกันเข้าระดมตีค่ายพม่า ก็ได้ค่ายที่ด่านวังปอในวันนั้น นัดมิแลงนายทัพพม่า ล่าถอยกลับไปรักษาเมืองกะลิอ่อง กองทัพไทยตั้งพัก รวบรวมผู้คนอยู่ที่ด่านวังปอสองวัน แล้วก็ยกตามลงไปตีเมืองกะลิอ่อง พม่าต่อสู้อยู่ วันกับคืนหนึ่ง เหลือกำลังก็ถอยหนี กองทัพไทยได้เมืองกะลิอ่อง เมื่อณวันเสาร์เดือนสี่ ขึ้นสองค่ำ เพลาค่ำยามเศษ เข้าตั้งพักรวบรวมผู้คนอยู่ในเมืองนั้น กองทัพหลวงก็เสด็จยกหนุน ไปตั้งอยู่ที่ด่านวังปอ ทรงทราบว่ามีกองทัพพม่า ตั้งค่ายปีกการายรับอยู่ที่ท้องทุ่ง จึงดำรัสสั่งกองทัพหน้า ให้เตรียมการยกเข้าระดมตีค่ายพม่าพร้อมกันทั้งสองกอง ให้ได้ค่ายแต่ในเพลาเดียว เจ้าพระยารัตนาพิพิธ เจ้าพระยามหาเสนา จัดกระบวนทัพพร้อมแล้ว ก็ยกไปตีค่ายพม่าที่ท้องทุ่ง สู้รบกันอยู่แต่เช้าจนค่ำ กองทัพไทยก็ตีได้ค่ายพม่าทั้งหมด เมื่อณวันเสาร์เดือนสี่ แรมแปดค่ำ แล้วก็รีบยกติดตามลงไปเมืองทวาย ในเพลากลางคืนวันนั้น ฝ่ายแม่ทัพพม่าที่รักษาเมืองทวายเห็นกองทัพที่ให้ไปตั้งสกัดทางแตกถอยมาหมดกองทัพไทยติดตามมาจวนจะถึงเมืองไม่ไว้ใจทวายชาวเมืองว่าจะมาเข้ากับไทยหรือจะยำเกรงพม่าอยู่อย่างเดิมจึงพากองทหารทั้งปวงข้ามแม่น้ำไปตั้งอยู่ข้างฟากโน้น ทิ้งเมืองทวายไว้ให้ไทย จากเชิงอัดตรงนี้ในหนังสือพระราชพงศาวดารว่าพม่าคิดเป็นกลอุบายแต่ข้าพเจ้าเห็นตามกระแสพระราชนิพนธ์ในหนังสือพระราชวิจารณ์ กองทัพเจ้าพระยารัตนาพิพิธเจ้าพระยามหาเสนายกไปถึงเมืองทวายเมื่อณวันอาทิตย์เดือนสี่แรมเก้าค่ำไม่เห็นกองทัพพม่ารักษาที่หน้าเชิงเทินเห็นแต่ประตูเมืองปิดอยู่ จะยกเข้าไปในเมืองเกรงว่าพม่าจะแต่งกลซุ่มทหารไว้ จึงตั้งค่ายรายล้อมเมืองอยู่ข้างนอกทั้งสามด้านเปิดไว้แต่ทางด้านแม่น้ำ กองทัพหลวงก็เสด็จยกตามไปตั้งค่ายที่ใกล้เมืองทวาย ห่างค่ายกองทัพหน้ามาประมาณห้าสิบเส้น กองทัพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จไปตั้งในระหว่างค่ายกองทัพหน้ากับกองทัพหลวงต่อเข้ามา ฝ่ายแม่ทัพพม่าเห็นว่าพวกทวายไม่เข้ากับไทยก็กลับเข้ามาตั้งรักษาเมืองอยู่ดังแต่ก่อนแต่ไม่ได้ยกออกมาสู้รบกองทัพไทยต่อไป ฝ่ายกองทัพไทยเมื่อไปตั้งล้อมเมืองทวายอยู่นั้นการลำเลียงเสบียงอาหารขัดข้อง ส่งกันไม่ทันใช้ จึงเกิดเป็นปัญหาว่าจะควรถอยกองทัพกลับหรือรีบหักโหมเอาเมืองทวายเสียให้ได้โดยเร็วปรากฏว่าแม่ทัพนายกองโดยมากกราบทูลอาสาจะเข้าตีเมืองทวาย แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็หาโปรดให้เข้าตีไม่ ด้วยทรงพระราชดำริว่าถึงตีได้เมืองทวายในคราวนั้นก็จะรักษาไว้ไม่ได้ ยกเข้าตีเมืองก็เปลืองรีพลเปล่าๆถ้าตีไม่ได้หรือไปเสียทีพม่าลงอย่างไรจะถอยทัพกลับก็ยาก ด้วยการทั้งปวงที่ตระเตรียมไปในครั้งนั้นเหมือนเป็นการทดลองก็สำเร็จประโยชน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น พอพักรีพลครบสิบห้าวันแล้วก็โปรดให้เลิกทัพกลับมา และการที่ถอยทัพกลับมาครั้งนั้น เพราะกองทัพไทย มีกำลังบริบูรณ์ ไม่บกพร่องบอบช้ำ พม่ายกกองทัพออกติดตามก็ไม่สามารถจะทำอันตรายแก่กองทัพไทยได้จึงถอยกลับมาได้โดยสะดวกตลอดทาง ฝ่ายกรมพระราชวังบวร ครั้นเสร็จการปราบพม่าที่เมืองนครลำปางและเมืองป่าซางแล้วเสด็จยกกองทัพกลับมาถึงกลางทาง ทรงทราบว่าสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชเสด็จถอยกองทัพหลวงกลับจากเมืองทวายก็ตกพระทัยสำคัญว่าเสียทีข้าศึกจึงยกกองทัพวังหน้าตามออกไปช่วยไปทันเฝ้าเมื่อเสด็จกลับเข้ามาถึงลำน้ำเมืองไซโยก กรมพระราชวังบวร ทรงตั้งกองทัพอยู่ที่นั่นคอยระวังพม่าเผื่อจะติดตามล่วงแดนเข้ามา ครั้นเห็นพม่าไม่ยกตามมา ก็เลิกทัพกลับคืนมาพระนคร จบสงครามสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งที่สี่